ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้านาอา ลูกๆหลานทุกคนนะครับนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ เรียกว่า ขนาดใหญ่นะครับ เป็นมีดพกพาขนาดใหญ่หนึ่งเล่มนะครับ ความยาว สิบสอง นิ้วนะครับด้ามงาฝักไม้นะครับ อีกหนึ่งเล่มนั้นถือได้ว่าเป็นมีดควานช้างนะครับ ความยาว สิบห้า นิ้ว นะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ มีดยุบต้นนะครับ นะครับ เรามาดูเล่มแรกกันก่อนนะครับนี่นะครับมีดยุบต้นนะครับก็จะมีด้ามไม้ฝักไม้นะครับส่วนมากเลยนะครับนะครับ แล้วก็ ปลอกรัดกลั่นมีดตรงนี้นะครับเป็นทองเหลืองเก่านะครับโอ้โหนะครับดู ทองเหลืองเก่าจะออกสีนี้นะครับนะครับ ทองเหลืองเก่าอายุเกือบเกือบร้อยปีนะครับ นี่นะครับ หวายนะครับ ถักมาใหม่นะครับ เนื่องจากว่า มีดจุบต้นนั้นเขาใช้งานกันอย่างจริงจังนะครับ พกติดตัวตลอดเหน็บกระเอวตลอดอะไรอย่างนี้นะครับไปไหนมาไหนนะครับเข้าดงเข้าป่าไปไร่ไปนานะครับ เดินทางไปไหนไกลๆนะครับสมัยก่อนนี้นะครับ เดินทางลัดดงลัดป่านะครับ นี่นะครับเป็นมีดขนาดควานช้างนะครับ ความยาวรวมด้าม สิบห้า นิ้วนะครับนะครับ นี่นะครับ อันเก่ามันคงจะชำรุดไปนะครับก็เลยเขาก็เลยเจ้าของเดิมนั้นนะครับถักหวายมาใหม่นะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับนะครับ สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะครับ เรียกว่าคนผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะครับนะครับ เอาไว้พึ่งพาพุทธคุณนะครับปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ เดินทางไปไหนใกล้ไกลปลอดภัยนะครับนะครับ ปราศจาก สิ่งชั่วร้ายนะครับ ที่จะเข้ามาในครอบครัวและชีวิตนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับอยู่ยงคงกระพันนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ สมบูรณ์นะครับ ไม้เก่านะครับนะครับก็ต้องมีรอยย่นย่นเหี่ยวเหี่ยวอย่างนี้นะครับไม้เก่านะครับ นี่นะครับ ทองเหลืองเก่านะครับไม้เก่า แต่ว่าหวายเนี่ยรัดมาใหม่นะครับนี่นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับภายในก็เก่าอย่างนี้นะครับ ดูครับภายในนะครับโปร่ง อย่างนี้ครับ สวยงามนะครับ ความยาวรวมด้าม สิบห้านิ้วใบแปดนิ้วนะครับ ใบเกือบเกือบเก้านิ้วนะครับนี่นะครับ เสมาใบโพนะครับแบบโบราณนะครับโอ้โหนะครับดูครับ มีจุกต้นนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับดูครับโอ้โหนะครับดูในร่องนะครับ คราบไคลเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับนะครับนี่นะครับ นี่นะครับดูเหล็กนะครับออก นวลนวลเหลืองๆนะครับนี่ สวยงามเลยนะครับดูครับ ลายกนก เถาวัลย์สวยงามนะครับนี่ นี่นะครับรอยตอกรอยเซาะด้วยมือก็จะเห็นเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนะครับลาย ใบโพนะครับ เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับนี่นะครับ และเหนือไปกว่านั้นนะครับนะครับตรง โคนมีดอย่างนี้นะครับมีตะกรุดนะครับ นี่นะครับตะกรุดเงินตะกรุดทองนะครับโอ้โหนะครับ สุดยอดของความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับมีดเล่มนี้นะครับ เรียกว่า ไม่ต้องไปหาไหนเลยนะครับความเข้มขลังนะครับ นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะครับนะครับ เขาใช้งานกันอย่างจริงจังนะครับนับถือนะครับ ในพุทธคุณนะครับป้องผีป้องกันภัยป้องกันพวกผีปีศาจนะครับ คุณไสยมนต์ดำนะครับลมเพลมพัดอะไรพวกนี้นะครับนะครับ แน่นปึ๊กนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนะครับ สวยงามเลยนะครับ ใช้งานอย่างจริงจังนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ นะครับอายุนั้นเกือบร้อยปีนะครับ นะครับ สวยงามเลยนะครับสนใจก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ นี่นะครับ มียุคต้นนะครับลายเสมาใบโพ นะครับแบบโบราณนะครับ มีตะกรุด เป็นการันตีนะครับ ความเข้มขลังนะครับ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนี่นะครับเป็นมีดยุบกลางนะครับนะครับ เป็นมีดยุบกลางก็จะถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับนะครับ แหวนรัดกลั่นมีดตรงนี้ต้องเป็นนาคอย่างนี้นะครับนาคนะครับ นะครับแหมนะครับอย่างนี้มีแหมนะครับ เป็นเงินนะครับนี่นะครับ สวยงามเลยนะครับอันนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับนะครับ นะครับดูไม้นะครับรอยเหี่ยวรอยย่นอย่างนี้นะครับนะครับแหมเจ็ดเก้านะครับตรงนี้ก็ เจ็ดเส้นนะครับตรงนี้ก็เก้าเส้นนะครับนี่นะครับ ไข่ปลา ลูกศรป้องอ้อยชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ดามงาฝักไม้นะครับราคาก็จะขยับขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ จากด้ามไม้ฝักไม้นะครับ แต่เรื่องราคานั้นโทรมาปรึกษาพูดคุยกันนะครับได้นะครับอยู่กับผมรับรองนะครับ ราคาจะไม่สูงนะครับ เพราะว่ายัง มือต้นๆนะครับ แต่ถ้าออกไปแล้วนะครับนะครับราคานั้นจะขยับขึ้นไปนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับ ตาบงานะครับฉ่ำน้ำน้ำผึ้งเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ ความยาวรวมด้ามสิบสองนิ้วนะครับเฉพาะใบ นะครับ สิบสองนิ้วนะครับเฉพาะใบนี่ก็ เจ็ดนิ้วนะครับ นี่นะครับดูไม้นะครับโอ้โหนะครับ เหี่ยวยุบย่นอย่างนี้นะครับนะครับ ท่านที่สนใจนะครับเล่มไหนก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับโอ้โหนะครับดูครับ เล่มนี้เรียกว่า นะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่นะครับพระปิดตามหาอุดของหลวงพ่อเดิมนะครับนะครับ นี่นะครับ เรียกว่ามีด ลาย หน้าเกี้ยวนะครับนี่นะครับ ดูครับสวยงามนะครับนะครับ มะอะอุนะครับตอกไว้อย่างนี้นะครับนะครับ ดูตัวนาคนะครับสวยงามอ่อนช้อยเลยนะครับฝีมือของช่างสอนนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับดูนะครับโอ้โหนะครับดู ตอกไว้ตรงนี้นะครับ นะครับคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับนี่นะครับ โอ้โหดูครับชัดเจนมากเลยนะครับ รอยตอกลึกๆนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ใครสนใจนะครับก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับดู นะครับเป็นริ้วๆอย่างนี้นะครับรอยกบสายเหล็กนะครับนะครับ นี่นะครับ ท่านใด นะครับ ตัดสินใจได้ด้วยตัวเองก็โทรมานะครับนี่นะครับสันมีดนะครับ หายากนะครับแบบนี้นะครับนะครับบอกได้เลยนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับเรียกว่า นะโมพุทธายะนะครับปิดด้วยตัวอุนะครับ ฝั่งนี้ตอกนะครับคาถานะครับ คาถาพระพุทธเจ้านะครับ นี่นะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับนี่สวยงามนะครับโอ้โหนะครับ คาถาพระพุทธเจ้านะครับหรือว่าอิติปิโสย่อนะครับนะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับนี่ สวยงามนะครับ เจ้าของรักษาอย่างดีนะครับนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ ดูครับการเข้าคลั่งก็แน่นเปี้ยเลยนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนะครับ สวยงามนะครับ ดามงา นะครับ ฝักไม้นะครับ สวยงามนะครับท่านที่สนใจเล่มไหนนะครับก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ นี่นะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันทั้งสองเล่มนะครับนะครับ นะครับด้ามงาฝักไม้และก็ด้ามไม้ฝักไม้มีดยุบต้นนะครับ นะครับ สนใจเล่มไหนนะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็ กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเผื่อคลิปข้างหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ